ครับวันนี้ผมบอลนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่าผมจะเอาเจ้าน้ำเงินไปส่งกับเจ้านายเขาที่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตามไปเลยครับ
Sabes que voy a por ti, hoy que el sueño es realidad, líbrame de la soledad, te voy a enseñar a amar, jugaremos a besar, fantasía de amor, dame ya tu calor, quiero probar tu sabor, ayúdame por favor, cálmame este dolor, fantasía de
ครับ สวัสดีครับ ครับ ผมที่ปรึกษาการขายจากบริษัทอีซูซุเมโทรงามวงวานนะครับ แล้วทีมงานฝ่ายขายอีซูซุเมโทรโซเชียลนะครับ นี่น้องน้ำตาลนะครับ เป็นเจ้าของน้องน้ำเงินเลยนะครับ เดี๋ยวพี่บอลขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับว่า น้องน้ำตาลมั่นใจเกี่ยวกับการจองออนไลน์ไหมครับ รู้สึกยังไงบอกอย่างนั้นเลย
เออจริงๆแล้วช่วงแรกๆก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ค่ะเพราะว่ากลัวโดนโกงเพราะว่าช่วงนี้แบบโควิดด้วยแล้วก็สถานการณ์แบบนี้ด้วยก็คือ ก็ save เรื่องเงินนะคะแต่ว่าเจอพี่บอลเนี่ยในเพ
ครับ
จของน้ากมลอยากแต่งน้า
ครับ
ของน้ากมลนะคะแฟน ต้องการอยากแต่งของน้ากมลก็เลย แต่งของน้ากมลแล้วก็มาเจอพี่บอลในเพจของน้ากมลก็เลยลองเข้าไปคุยแล้วก็สอบถามข้อมูลดูค่ะ
ครับ ครับผม
พี่บอลก็ให้ความรู้เกี่ยวกับรถเนาะแล้วก็แนะนำราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะรายละเอียด
ก็ ครับ ฮะ ดีไหมฮะ
ดีค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็สมหวังแล้วค่ะได้แต่งดังใจของแฟนเลยแฟนอยากแต่งแบบนี้ก็ได้แบบที่แฟนอยากได้
ครับผมก็แต่งตามใจลูกค้านะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจแต่งรถตามสไตล์ตัวเอง หรือว่าอยากจะให้ผมแนะนำ เป็นที่ปรึกษานะครับ เกี่ยวกับการแต่งรถก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณน้องน้ำตาลนะครับ
ใช่ค่ะ
และครอบครัว น่ารักมากๆเลยนะครับ ที่ให้การต้อนรับอย่างดีนะครับสำหรับคลิปหน้า EP หน้าเราจะไปไหนกันติดตามหรืออย่าลืมกด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ